ดูทีละเป็นแสนเนาะ
ตะเน
มาดูลีลาการทำกับ
ตเมื่อก่อนนี้มีแต่ 300 400 พอมาขายที่งานผม
ไข่เจียวของทอทงครับ แหม
ขึ้นเลย
โอ้แม่นธรรมดา
300 เหรียญนะ
โยนด้วยโยน
คนดูมีแต่300-400
เฮ้ย ไปไหนวะ
ตกถึงนานแล้ว
เดี๋ยวมาโฆษณามาวิ่งนี่เลย
เบิ้ลตัดสับ
เลย
สับเป็นฟอง
ได้กี่เหรียญเนาะเดือน
มันไม่ถึง100เลย
อู้ได้เยอะจังวะ
ขนาดไม่ค่อยได้ถ่าย
ก็ถ่ายจากขนาดไหนล่ะ
ครับ
ถ่ายไม่ใช่200-300 เหรียญนู่น
คุยเรื่องอะไรกัน โอ้
โอ้พี่นัทเนี่ยได้เยอะกว่าผมเหรอ
ได้เยอะเดือนนี้14 เหรียญครับ
ถ้าแกมาแล้วบอกนายพี่บอย
ไม่ได้ถ่าย
แกมาแล้วบอก
ไม่รู้ถ่ายนนท์นะโทรมาถ่ายนนท์ก็ดูตั้งแต่ที่ผมไปวิ่งอยู่ไอ้
เพราะว่าให้เอาแมคโครทำให้เสร็จเลยแล้วค่อยวิ่งทีเดียว
ไม่นู่น ไอ้
อืม
ทำสองข้างเลยนะ
อืมไม่ก็ทำแค่นั้นเลยให้เขาได้สูบน้ำอ่ะ
ไม่ค่อยได้ถ่ายเลย นานๆจะได้ถ่ายคลิปหนึ่ง
ทำฝั่งนี้ด้วย นี่
ใช่หรอ
ทำเลยพี่ทำเลยเดี๋ยวผม
อืม
ไม่ใช่แกทำแค่ฝั่ง
จดกินเหล้า
3-4 เดือน3 เดือนไม่ได้ถ่ายเลย
นั้นแล้วก็ให้เขาสูบน้ำก่อน
นี่
ไปอยู่สระแก้วก็ไม่ได้
ถ้าไม่
ถ่ายแต่คนไม่ค่อยดู
ทำฝั่งนี้จะสูบในแห้ง
กำรถดำตกงานเลยวันนี้
ต้องไปใส่เทอร์โบอ่ะ เฮ้ย
ลื่นแน่นอนเลย
ดีใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่
นั่นคือตรงนี้ช่วงนี้ใช่ไหม
เออ
ทุ่ม
อีกตั้งนานเลยกว่าจะได้วิ่ง ไป
อ๋อเขาปิดฝั่งนี้ด้วยบ่ กบฏปี
เมื่อคืนผมนอนแล้วขาล็อกโคตรเจ็บอ่ะ นอนอย่างเงี้ยแล้วแบบปึ๊ก เส้น
มันล็อกอยู่
ดังแก๊
ตึงเลยอ่ะ
ในแบบนี้วะ
กเลยใช่ไหม
เส้นตึงเลยแบบ
เอ็งก็เป็นในโต้งคาล็อกเลย
เส้นตึงเลย
ใครมาวะ
รถทีมงานเขา
ตานี่บอก
การอะไรที่มาสั่ง
อ้า อิ้ว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เริ่มจอดต่อต่ออยู่
ที่มือที่เคยชูเธอจะบอกก่อน
เนี่ยฝั่งนี้ ต้องเปิดดินลงไปหมดเลยตรงนี้
เธอแค่ไหนมั้ง
แล้วเอาดินนี้มาใส่
อืมฝั่งนี้ด้วย
แล้วน้ำมันมามันก็ เดี๋ยวเหมือนเดิมถ้าเรามาจุดตรงนี้เลย
อืม
ไปทำให้เสร็จไปเดี๋ยวครึ่งวัน
ทั้งวันเลยพี่ให้เวลาทั้งวันเลย2 วันเลย2 วัน
ไปเอาไมโครให้หน่อยวะ นัด ขยันไหม
เอามาทำไม
นี่เอามาฝั่งนี้
เอาทางนู้นยังไม่เสร็จเลย
เอาท่านนู้นยังไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วแค่นั้นแหละ
แค่นี้นะแล้วจะสูบน้ำใส่
แล้วก็ให้นัดดันไปถ้ามันเติมน้ำมันเสร็จ
ด้านนั้นนะพี่รถไถน้ำมันหมดอ่ะ
ถ้าแกให้ใช้แต่ไม่
หนู
เท่าแกให้ใช้แต่แมคโคร
โค
วะ
แกบอกให้เอาไมโครทำให้เสร็จเลย
แกบอกว่าเกี่ยวอะไรกับรถไถ
อืม
ใช้แต่แมคโคร
ผมว่าผมไม่ได้งานรถไถ
ถ้าไมโครถอยไปอูกว่าจะเสร็จหนู
ทั้งวันนะ
โอ้ทั้งวันเลยเนาะ
ครึ่งวัน สองฝั่งไหมครึ่งวัน
อืม
ผมไปแล้วพี่วันนี้ไปไหม
ตอนไหนต่อไปเลย
เฮ้ยอย่าท้านะเลยไปจริงนะเลยเปลี่ยน
นี่มันยัง7 โมงอยู่แกก็น่าจะยังไม่รับงานใครนะ
รับแล้ว แกรับงานไปเต็มแล้วมันคิวไม่ว่างเลย
เฮ้ยแต่ผมแขก VIP แล้วนัดก่อนแล้วเหรอ
พี่โทรไปถามแกแล้วเขาเองมันเลยนัดเลยดิ
อืม
ไปใส่ไหนกูสังเกต
เอาผมแขก VIP เด้
VIP เนาะ
VAT
VIP
โอ้ยอยากบอกว่าถ้าเอาไมโครถอยก็เงือบ
ซื้อน้ำมันมารอ
คันเล็กด้วยนะ
เต้ทำไมมันเค้กเนี่ยนะ
เออผมก็ว่าทำไมเสียงมันดังเลยวะ
ไม่เค้กเลย
มันดังไอ้นั่นเตอ
มันเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ฮะ
มันดังไอ้นั่นเตอ
มันท่อ
นั่งอะไร
ดังฝาที่ครอบนั่นเตอ
ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้ว่าเต็มไปอาบน้ำ
ที่มันดังแตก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 นั่นน่ะ
เออ
นั่นเลย
มัน
ที่มันดังตั้งแต่เมื่อวานเลยใช่ไหม
ดังมา
มันดังตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันดังไอ้แป๊ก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 นั่นแหละ ดังตั้งนานแล้ว
อ๋อไม่มีใครกินเอ็มรอย
เขายังไม่ถึงท้องเหรอพี่ชอบกิน
มาเดี๋ยวพี่กินให้ดู
ห้องน้ำร้อยไร่ พี่ไหนลองเอามาให้ผมดู
<laughs> เดี๋ยวพี่จะกินให้ดู
ห้องน้ำร้อยไร่
เข้าไป เข้าไปลึกเกินนะ
คุยเลย
เอาจับไอ้นั่นน่ะ กระทะธงทำเงี้ย
สามตักส้มลาย ไปตั้งน้ำมันเลยใช่ไหม
ทำเงี้ย
รองให้10 ตักเลย
เออรองไปเลย
เนี่ยกินเอ็มร้อยไม่อิ่มกินอีก
เทอัดกองเลยเนาะ พี่
อัดกองไปแล้วใส่น้ำมันหมดแล้วไอ้จะเทตรงไหนจ้ะ
แล้วเราจะขึ้นไปได้ไหม
แล้วก็เดินไปที่อัดกองนี่อะไรมา
อ่ะปีคลิปสั้นไม่เม่นแต่เกิดหมื่นเลย
ไม่แล้วเรา
มาหมื่นมาเพื่อน
เราขึ้นชั้นสองอะ
นุ่งมาหมื่น แต่มาดอลนะแล้วก็อ่ะคลิปอ่ะตอนตัว แต่มันท่าตอนกี่โอเองตั้งช่วงเรื่องเกาะคือ
ยินดีกับนอนนัดด้วยครับ คลิปถึงหมื่นอ่ะได้อยู่10คลิปละ10 เหรียญ
พี่ TikTok ผมลงเมื่อคืนอ่ะ คนดูได้100,000
โอ้
แต่ YouTube แม่งลงเมื่อวานคนดูแบบ20,000ทำไมไม่เหมือน TikTok วะ
โน
ก็มันติดตามง่ายเนาะอา
กี้ เขา มียอดอันนี้ดูคนดูเยอะเนาะ
มัน เป็นคลิปสั้นไงคนเขาก็อยากดู
ไม่เท่าได้แต่ TikTok อ่ะ
ไอ้เราทำคลิปสั้นๆ YouTube ดูอ่ะ
ได้เหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน
ไม่ มัน
จะเมื่อต่างกันไหมอ่ะ
คลิปสั้นมันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้พี่ผมเคยลงแล้วไอ้ที่มันเหมือน
ว้าฝนตกนะ
TikTok อ่ะมันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้
ทำไม
มันต้อง7 นาที
เปิดไม่ได้
มัน
ไม่
ไม่ถึงนาทีไง
มันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ผมมันลงปุ๊บแล้วมันจะเขียนว่าคลิปสั้นมันจะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้
3 นาที3 วิ
ขอพี่
เราลงแบบ
4 นาที
วิ 20 วิอย่างเงี้ยไม่ได้
มันว่าอย่างน้อยก็ต้อง
4 นาที
เต็มมันไม่
เฮ้ยอะไรมาเปลือง
มันจะขึ้นแบบ
ให้มันยาวกว่าไอ้60 วิหรืออะไรเนี่ย
มันจะขึ้น
โอ้
ของผมมันมี
เปิดสร้างรายได้ได้อยู่แต่ว่ามันเปิดไม่ได้
60 วิ3 นาที
รถแฟดรถแฟด
15 15 วินั่นแหละ15 วิ60 วิแล้วก็3 นาที แต่ที่จบ
คือเลย
แสดงว่าอาจารย์โอก็ต้องขับรถน้ำมันมา
ไปไหนครับ
เอาน้ำมันมาให้
เกรดคุณเกรดโม
แล้วใครจะไปยกน้ำมันมา ไม่ใช่แกจะซื้อน้ำมันมาให้นี่
รถติดเลย
นี่คือการคำนวณของเรานะครับ
ไม่งั้นเขาก็ไม่เข้ามาเนาะไปนู่นเลยแล้วปล่อยให้เราอ้างว้าง
คำนวณไว้ก่อน
รถกระบะ
เออรถกระบะตีในปั๊มเลย
โอ้เชื่อ โอ้ไกลเท
ตีนู่นฮะ
นั่นไงคันสีชมพูมาแล้ว มองตาเป็นเกลียว <laughs> แค่พูดก็มองตาเป็นเกลียว
มองตาเป็นเกลียว
<laughs> เป็นเกลียว
ที่พี่ เสียงหัวเราะ ที่พูดในทุ่งนา
ยา
เออ
ทุ่งนามันคุยด้วยไหมหรอ เออ
เธอยังไม่กูนะ เจอตัวเองเนาะ นี่รถนี้เกะกะเลย ไม่คอมปอตัวอย่างมึงทางตัวดันโปรรถเกียร์สามบาน ยังดันได้ยัดไข่มุยัดอินโตรอยู่
เดี๋ยว รถใครดื้อๆก็แกล้งหน่อย
ไม่ดูเลย ไม่เจอของดีเหี้ย
นี่เจอได้แต่เนี่ยนะเฮ้ย
ไม่น่าไปนอนตรงนั้นเลย เราไม่เจอเลยหลับสบายมาก
มึงหลับสบายตลอดแล้วมึงเมาอ่ะ
อัน ไหวเมื่อคืนผมเจอ
อันป้าพี
ผีล็อกขา
ความร้อน
ตึงเลยอ่ะอย่างเงี้ย
แม่แบกเยอะแล้วเพื่อปลื้มไอ้พลิกเสียบสายพัดลมมาเลย
พี่ราคา โอ้ รถตะกแตนนี่ดะไตรลมดิน
ไหนพี่เห็นได้ไง
โยมทอด
หกล้อยักษ์
นี่
หกล้อยักษ์นี่นะ
เอาละอื่นบีบแต่วะ
เสียงเบรกมัน
เนาะ จังหวะเลย
เนี่ยกล้อง10 โลดวดลวกเลย เท่ๆนะกว่าที่บัน
มันวิ่งทางเรียบเนาะว่า
อู้มันไปไหมมีแต่120
แปดเกียร์เนาะ
ต้องใส่10 สปีดว้ากินน้ำมัน
ขับสบาย
ไกลไกลไกลไปท่องไกลไป
เวลามันไปเร็วๆนะวิ่ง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 
เห็นฟ้องเรื่องไทยแหละทำยังไงเจ้ากัน
มันขี่มา
พอ ที่ชอบแบบนั้นเลย <laughs>
ไอ้พวกโปงเชาด่าจานน้ำจู
กินแล้วตุ้ม
เชลรู้พิเศษดังพอนะ ดักโปงเชา
ไป
ไข่มาตูม
พอ เอาขึ้นเลยของยานจู
นั่นแหละอร่อยอย่างจริง พอแล้ว
อืมพี่
จริงๆ
จริงๆ
ไม่พี่ใช่พี่กินขนาดนี้
เอาจริงๆนี่เลย
พี่ก็ตอกไข่ราดข้าวเลย
อ๋อพี่เคยตอกไข่แล้วตอกไข่ใส่แก้วอ่ะ
จริงๆ
ไข่ดิบนี่แล้วก็ดะอานุนไตส
พริกไทยเม็ด
ไป ตีโซดตามใจ
พริกไทย
อ๋อมันไข่ลวกเหรอ
ลวกอ่ะ บ่ได้ลวกแล้วดิบๆนี่แหละ
คนน่ะ
เขาบอกว่าไข่ตุ้ม
กิน
ส่วนมากมันจะมีแถวภาคใต้อะ นี่เขาไปชูสองอันเลย
นั่นแหละ
เขาบอกว่ามันจะคลึกเลย
แต่ยังไม่คึกมันคึกคึกกินคึก
นนท์ลองกิน
ติด
กินไปแม่งก็ง่วงนอนเหมือนเดิมเลย
โน
กินไปอ้วกมา
ต
คึกแน่นอนีเลย
มันจะ เสริมน้ำเชื้อ
เฮ้ย
ดง
แบบน้ำมันพุ่งปี๊ดอ่ะพี่เคยพุ่งเลยหัวไหมอ่ะ
นอนหลับสบายไหม นอนหลับสบายไหมเมื่อคืนอ่ะ
ผมโหดมา
นี่
เลยไหม หนาเลยนี่
มันเลยหัวไปเลยเนี่ย
แรงไปได้เลย
เอ้าจริง
ผมอยู่แล้วไปดีกว่า
ต้องให้อาจารย์ชูลองใช่ไหม
ไหน
อ่ะผมไปนะ
เป็นอาจารย์แล้วผมอะ
อันนั้นอัน
เดี๋ยวจะเป็นผอ.คุมโรงเรียนอีกโอ้หยับเมียนะ
ไอ้ไวอาก้านั้น มันได้แค่
ได้รายได้เดี๋ยวก็เกษียณอีก ได้เงินเดือน
กระดอง พี่กินไปกระดองไม่เห็นเคิงเลยวะ
หมดฤทธิ์แล้วเหรอ
ความนุก เอาพูดจริงเนี่ยไวอาก้า
เห็น เออเขาบอกคูณสองคูณสามผมลองคูณสามอย่างแรงไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยได้ซื้อในเซเว่นตั้ง162
อุ้ยมันต้องไปซื้อร้านยาพี่
นะมียานอนหลับหรือเปล่า
ฮะ
ยานอนหลับหรือเปล่า
มันต้องไปซื้อร้านยา
ไม่รู้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
กับไอ้ คลังเรบ
เอาจริงนะ
เก็
ผมไปอ่ะ
แบบ
บไว้
ไม่ได้กินเม็ดเดียวนะ
จนร้อนน่ะ
สองเม็ดทีเดียวอ่ะ ตอนนี้ซิลิง
มิดซิงนิ่ง
อืม
กินข้าวเสร็จเราก็จะไปลุยงานนะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำทีมงาน
ไล่กิ่งทองมาไกลแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย